เจ๊ อีหยังล่ะเจ๊เนี่ย
เนี่ยแดดเดียวจ้า
เนี่ย เนื้อแดด
เนื้อแดดเดียว
<laughs> เนี่ยพี่น้อง บ้านเฮาเจอเนี่ย เนื้อแดดเดียว ป๊าด ท่านผู้ชม คือเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดเถอะละเจ๊
เฮ็ดไว้กินเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
น้ำตก โอ้ย บ่แม่น ลาบหมู
ลาบหมูท่านผู้ชม
แม่น ลาบหมูค่ะ
วันนี้ลาบหมู
แม่นค่ะ
มีเมนูตำบ่เจ๊
ว้าย สิขาดบ่ สิเหลือบ่
ขาดบ่ได้บ่เมนูตำ
ตำแตง
อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
ไปวางก่อน
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นะครับผม สวัสดีเจ๊ปากแดงท่านผู้ชม เฮ็ดหยังเจ๊ ตำหยังก่อน
ตำแตงค่ะ เจ๊ว่าแมงอันน้อยๆ มันหลาย
แมงหลายบ่
แม่น
แมงหลายพี่น้อง
เดี๋ยว
อันนี้จะละ ลาบหมู
แม่น
พี่น้อง คือเป็นเมนูถ้าบ่าวเฒ่าไปตลาดท่านผู้ชม
บ่มีหยัง
คิดเมนูบ่ออก แต่ว่าก็บ่ได้กินโดนเลยเจ๊
แม่น บ่าวเฒ่าบ่ได้กินโดนแล้ว
ลาบหมูก็บ่ได้กินโดนแล้วท่านผู้ชม
อันตะวินมากินนำเฮา
อุ้ย หนังไม่เจ๊ คือ
รสจัดเนี่ย
หนังมันคือตอนไงสุดยอดแท้เจ๊
อันเจ๊บ่ได้ใส่อันนั้นเบิดเด้อเนี่ยมันนั่น
หลายแม่นบ่
ค่ะ
มื้อนี้กินข้าวกับเจ๊ท่านผู้ชม นับตะวิน
กินราดหน้า
เพิ่นกินราดหน้า อุ้ย ใส่เลยบ่เจ๊
ใส่เลยเหรอ
ลาบหมูพี่น้อง ลาบง่ายๆ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะ พ้อกันยามมืดคือเก่าท่านผู้ชม อยู่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ครัวมาลงโปงเปงพี่น้อง นะผม คืนวันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับ ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อใดบ่ถ่าย FC เพิ่นก็ว่า คิดฮอด อยากเบิ่งเมนูเพิ่นว่า นะครับ เฮ็ดยังไงลาบหมูท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับ เมนูลาบหมู
เสร็จแล้วค่ะ
หอมก็มี
แซ่บบ่าวเฒ่า
หอมแดงต้นหอมผักชีพี่น้อง
ใช่ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วพี่น้อง ลาบ เอาเจ๊ มีคนถามอยู่เด้
ว่า
ต้นบักนาวเจ๊พุ่มงามๆ พี่น้อง
เอาไหน
เป็นจังไดเจ๊ ต้นบักนาวเจ้าคือมีตะกาง
เจ๊ทั้งสิไห้สิฮ้อง
เออ มันเครื่องสิพี่น้อง เจ๊แล้วต่อน้ำพี่น้องมาล้างถ้วยล้างจานแล้วเฮ็ดอยู่นี่ บาดนี้น้ำมันหึมลง
เพิ่นคือสังเกตแท้
เพิ่นสังเกตแม้ธรรมดา เพิ่นธรรมดาเห็นต้นบักนาวเจ๊คือต้นงามๆ มันไปไสว่าซั่นเพิ่นว่า คือเหลือตะกาง
จนได้ซื้อบักนาวกินเตี้ย
พี่น้อง ไอ้เจ๊เพิ่นมาเฮ็ดที่ล้างถ้วยล้างจานอยู่ในวัดน้ำ
แม่น
มันโลงน้ำ
เจ๊สิปฏิรูปใหม่แล้ว
เพิ่นจะซื้อมาปลูกใหม่พี่น้อง มันโลงน้ำพี่น้อง มันก็เลย นี่ เหลือตะกางนี่แหละ เออ ได้เหลือตะกาง บ่ยั่งแล้ว
ว่าแต่เลียตูนเจ้าของ
ตะวินไฮเจคือหยังตัวพี่น้อง
ไฮได้
ตะวินไฮเจเลยว่าให้มาล้างมุมนี้ เจแล้วว่ามันสะดวกแล้วก็ต่อเฮ็ดที่ล้างจาน บาดนี้น้ำมันลวงใส่ต้นบักนาวไหมพี่น้อง น้ำมันก็เลยเหลือตะกางสิแหละ
มันแห้งกันแล้ว
FC เพิ่นก็สังเกตดีดีเจ
ว่าโอ้ย มันแม่น
เพิ่นถามเพิ่นว่า เอ้า บ่าวเฒ่า บักนาวมันคือเป็นอย่างสั้นที่เหลือแตะกลางพี่น้อง เออ มัน
เดี๋ยวเจ๊สิใส่บักกอกจักหน่อย
มันลงน้ำพี่น้อง เพิ่น
จังว่าอันตะวินจมแล้ว
ตะวินเราเสียดาย มันเป็นบักนาวพันไร่เม็ดพี่น้อง
เจ๊หังอ่อน
เพิ่นหังย่อง เพิ่นเห็นหน่วยมันแม่เจ๊ อุ้ย ลูกใหญ่ เพิ่นว่าลูกใหญ่ บ่าวเฒ่าท่าน ลูกใหญ่เม็ดไม่มี เพิ่นว่า
โพดเนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ
เพิ่นก็ให้เจ๊ไปเลยได้ จัดการเจ๊ไปแล้ว
หังบ่ได้เว้าสู่บ่าวฟังเสื้อ
เอ้า เจ๊แล้วก็จะตำไป
ตำแตง
ตำแตงพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ได้บักกอกแซ่บบักกอกนัวมาจากตลาดพี่น้อง
แม่น แซ่บอีหลี
อ่ะ เจ้าหอม นี่ แม่นเจ๊
แต่ว่า
นี่หอม
เจ้าเก่าบ่
นี่
ใส่สองหน่วยเลย
บ่ต้องใส่มะนาว
มะนาว
ใส่บักกอกแล้วก็แล้ว เอาท่านผู้ชม คืนนี้นะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมอาจารย์สังนะพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ไปยังเจ๊
ปลาแดก
ปลาร้า ปลาร้า สันลืมปลาแดกนะครับ อาจารย์สังท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นเพิ่นถือว่าเดินดี เด่น 9 เพิ่นว่างวดที่ผ่านมามั่นใจ 9 มานะครับ เพิ่นจับคู่ให้ 94 95 พี่น้อง จับคู่ไม่เข้ามา 96 งวดนี้มารอบเดียวท่านผู้ชม ไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ FC รอกระถามกันเข้ามาหลาย อาจารย์สังนะครับ คืนนี้ครับ จังรอชมรอฟังนะครับผม เพิ่นว่าคืนนี้นะครับ จังไปฟังนำกันป๊าด ว่าบ่หลายไหมเจ๊
เฮ็ดน้อย
ลาบหมูไหม เครื่องหม้อเอาโลด หน่อยเดียวเจได้ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> อุ้ย ผสม ผสมเลยพี่น้องสูตรเจแล้ว
ทูอินวันค่ะ
ตำแตงพี่น้อง ตำแตง เมื่อวานตำบักหุ่งเฮิม มื้อนี้ตำแตง อุ้ย หอม เบิ่งแต่การสวิงแม่ค้าเก่าได้อพี่น้องได้อ เจลอตเตอรี่นะครับ เมื่อใดคันบ่ได้ยินเสียงครกเสียงสากบ่ได้ดอกพี่น้อง
ผิดปกติ
FC เพิ่นกะถามหาแม่เจ เพิ่นว่าลงให้เบิ่งรถบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยเท่านั้นพี่น้อง บ่ถ่ายหลายเพราะให้ได้เวลานะครับ นี่ เพิ่นว่า
ใส่ผงชูรส มันเป็นเรื่องหยัง
เอา ของแซ่บของนัวพี่น้องขาดบ่ได้
อุ้ย แซ่บบัดนี้พอดี
ของแซ่บ แซ่บเลยมาบัดนี้ เมื่อกี้บ่ได้ใส่ เราลืมใส่พี่น้อง เอานะครับ จังไปฟังไปชมนำกันได้อพี่น้องเด้อ อาจารย์สังนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ
แล้ว
นี่พุ้นนะเมนูนะครับ ลาบหมู ตำแตง ตำแตงใส่บักกอกท่านผู้ชม
อย่าลืมเจ้านี่เด้อ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 26 ตุลาคม 2568 จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชม อ.สังข์นะครับ อาจารย์สังข์นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้เด่น เด่น 9 นะครับ เด่น 9 เน้นเลยเพิ่นว่าเน้น 9 นะครับ เลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีนะครับ เด่น 9 รอง 8 มา 9 อยู่ แต่ว่าเพิ่นเน้น 9 นะครับท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับ เอานะครับ มารอบเดียวเพิ่นว่านะครับ มารอบเดียวนะครับ ไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ มาฟังมาชมนำกันนะครับผม เวลาตอนนี้นะครับ จะ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เวลาจะ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นะครับ มาฟังมาชมนำกัน สวัสดีครับ อ.สังข์ครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ
ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่น้องเอฟซีที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน บ่ว่าไกลๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็มีแนวทางมาให้พี่ให้น้องพ่อใหญ่แม่เฮาพิจารณาคือเก่าเหมือนเดิมครับ
ครับ
ในช่องของอาจารย์บ่าวเฒ่าครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีตอนแลงๆ ค่ำๆ คือเก่านะครับเนาะ
ครับ ช่วงดึกแล้วครับผม
ครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับ แนวทางผมก็มีให้พี่น้องเฮาคือเก่า
ครับ มารอบเดียว
พิจารณาเอาครับ รอบเดียวจบเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ รอบเดียวจบ
บ่มีโค้งสุดท้าย มีรอบเดียวจบเลย ครับ วางเลยบ่าวเฒ่าเฮา
ครับผม
ตัวเด่นไปก่อนครับ วิ่ง 4 ครับ
ครับ
กับ 7 ครับ
เด่น 4 กับ 7
ครับ
บนล่างนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
สามตัว 943 ครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อ สามตัว
943
สามตัว 943
ครับ
ครับ
ตัดออกมาเลยบ่าวเฒ่าเฮา 94 93 43 ครับ
ครับ 94 93
43 ครับ
43 ครับ
ครับ 7 ครับ บัดนี้
ครับ
70 73 47 ครับ
70
73
73
47 ครับ
47
ครับ นี่แหละ ครับ พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมลงไปผมก็หวังว่าอยากให้พี่น้องมีโชค อยากให้พี่น้องถืก
4 กับ 7 ตัวไหนเด่นกว่ากัน
แนวทางเลยครับ
4 กับ 7 ตัวไหนเด่นกว่ากัน
7 4 ครับ
ตัวไหนครับ
4 ครับ
4 นะครับเด่นที่
ครับ
4 นะครับ
ครับ ผมฟันที่ 4 ให้เลยครับ
ชุดสามตัวมีแค่ชุดเดียว
ครับ ชุดเดียวครับพี่น้องครับ
943
ครับ
หลักสี่เน้นคู่ใดครับ วงกลมชุดใด
43 ครับ
เน้นที่ 43 ตัวรองตัวใดครับ
ตัวรองบ่ครับบ่
ครับ
94 ไปเลยครับ
ตัวรอง 94 หลักเจ็ดเลยครับ
7 นี่คือเน้นไป 47 เด้อพี่น้องเด้อ
วงไปที่ 47
ครับ
ครับ ตัวรอง
ถ้าเป็นตัวรองคือ 73 ครับ
73
ครับ
อ้าว ท่านผู้ชม ตัวรองคือ 73
ถ้าบ่มักตัวที่ผมจับคู่ให้พี่น้องก็หาใส่เลขวิ่งผมเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
ผมมั่นใจคือเก่าครับ
ครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อาจารย์สังข์นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มารอบเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่ามารอบเดียว ไม่มีโค้งสุดท้าย สามตัวชุดเดียวนะครับ แต่ว่าเพิ่นเด่นสองตัวพี่น้อง เด่น 4 เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 7 แต่เน้นที่ 4 นะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์สังข์นะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น 9 นะครับ เพิ่นมั่นใจ 9 ท่านผู้ชมจับให้ 94 95 จับคู่ไม่เข้านะครับผม จับคู่ไม่เข้า เด่นถือว่าเดินดีท่านผู้ชมนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีนะครับผม เอานะครับ มารอบเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์สังข์ท่านผู้ชม 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆ หรือนะครับผม ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับผม จับมาใส่ 4 กับ 7 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่น 4 รอง 7 ท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวหางเดียวชุดเดียว 943 นะครับ หลัก 4 94 นะครับ 93 43 เพิ่นตัดออกมาจากชุด 943 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นก็เน้นชุด 43 รอง 94 ถ้าหลัก 4 เน้น 43 รอง 94 93 เพิ่นก็ตัดมาจากชุด 943 หลัก 7 70 73 47 นะครับ วงกลมที่ 47 ตัวรองคือ 73 นะครับ ถ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องชุด 3 ตัว 943 เพิ่นว่านะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับ 943 นี่แหละ แล้วก็ 47 นะ ผู้ใดมักตัวรองกับ 94 กับ 73 ท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม อาจารย์สังข์นะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผม มั่นใจปะครับงวดนี้
มั่นใจครับ
หลัก 4 นี่ 43
ครับ
43 94
ครับผม
คืองวดที่แล้วนี่มั่นใจ 9 9 มา
9 ครับ งวดที่แล้วครับ
งวด
เลยครับ
งวดนี้มั่นใจ 4
ครับ มั่นใจ 4 ครับ
คิดว่า 4 มา
มาครับ
ถ้า 4 บ่มาจะเป็น 7
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็มั่นใจคืองวดที่แล้วนี่ เพิ่นก็ว่ามั่นใจ 9 เด้อ เพิ่นว่าถ้าบ่ชอบชุดที่เพิ่นจับให้หาโตมาใส่ 9 นะครับ เพิ่นจับให้ 94 95 นะครับ มา 96 จับคู่ไม่เข้า งวดนี้นะครับ มั่นใจ 4 นะครับ เพิ่นให้ 43 ตัวรอง 94 ถ้า 7 กับ 47 ติด 4 ถือว่าเพิ่นชอบชุดที่ติด 4 นะครับ เอา บ่าวเฒ่า
ใส่ได้เลยพี่น้อง หาใส่เลข 4 ผมเลยเด้อ
หามาติด 4 ไว้เลย
ครับผม
ครับ เอา ขอบคุณอาจารย์สังข์ครับผม
ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สังข์ครับ
บ่าวเฒ่าพร้อมครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ สวัสดีครับ เอา ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สังข์นะครับ ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม พา FC เฮงๆ นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้นะครับ เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝัน ท่านผู้ชม เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบ เบิ่งซื่อๆ นะพี่น้อง งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกพี่น้องนะครับ แต่ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าจะออกตัวไหนนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ